BLACKPINK มาแรงระดับโลกติด Top ยี่สิบ ยอดผู้กด subscribe ใน YouTube ถึง ยี่สิบ ล้านคน
오직 너와 같이 하고파 낮에도
กลับมาช่วงนี้ครับ อัปเดตข่าวบันเทิงเกาหลีในช่วงโซนไซครับ
เราไปอัปเดตความแรงของ BLACKPINK กันดีกว่านะคะคุณผู้ชม โอ้โห กระแสรุนแรงมากตอนนี้ดังไกลไปทั่วโลกเลย ล่าสุดนะคะ Channel ของเธอเนี่ยมีผู้ subscribe สูงมากเลยนะคะ ถึง ยี่สิบ ล้านคนเลย BLACKPINK ค่ะสร้างสถิติอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ทาง วาย จี Entertainment นะคะ ก็ได้ประกาศค่ะว่า BLACKPINK มียอดผู้กด subscribe YouTube Channel ของพวกเธอเนี่ยทะลุหลัก ยี่สิบ ล้านคนแล้วล่ะค่ะ โดยความนิยมของพวกเธอนะคะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ไปโปรโมทที่อเมริกา และก็เตรียมที่จะแสดงในงานเทศกาลดนตรีโคเชล่าในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งสถิติของ BLACKPINK นะคะเป็นที่น่าประทับใจมาก เพราะว่าพวกเธอใช้เวลาไม่ถึงปีค่ะ หลังจากที่ได้รับรางวัล Diamond Creator Award จากการได้ยอดผู้ subscribe ถึง สิบ ล้านคนเมื่อสิงหาคมปีที่แล้วค่ะ ว าย จี Entertainment ก็เผยนะคะว่ายอด YouTube Subscriber เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นการวัดถึงความนิยมของวงในระดับนานาชาติ BLACKPINK ก็สามารถทำยอดผู้กด subscribe ได้มากถึง สิบ ล้านคนในเวลาเพียงแค่ แปด เดือน ทำให้เป็นการแสดงว่าพวกเธอเนี่ยมีอิทธิพลในระดับโลกค่ะ BLACKPINK นะคะยังเป็นศิลปินจากประเทศเกาหลีใต้กลุ่มเดียวค่ะ ที่ทำยอดผู้ subscribe เนี่ยติดอันดับ Top ยี่สิบ ของศิลปินทั่วโลกที่มียอดผู้ subscribe สูงสุดใน YouTube อีกด้วย โดยพวกเธอก็แชร์อันดับนะคะกับศิลปินดังค่ะอย่าง Selena Gomez J Balvin Daddy Yankee แล้วก็ David Guetta ที่มีผู้ subscribe ยี่สิบ ล้านคนเช่นกันค่ะ โดยอันดับที่หนึ่งนะคะมียอดคน subscribe นะคะสูงสุดก็คือ Justin Bieber นั่นเองที่มีผู้กด subscribe สี่สิบสาม ล้านคนค่ะ โหยสุดยอดไปเลยนะคะ ตบมือให้ BLACKPINK นะคะ เยี่ยมไปเลย เราก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะ ลิซ่าค่ะ สู้ๆค่ะ